สามคำถามสำคัญค่ะทุกคนที่จะทำให้ทุกคนค่ะเข้าถึงตัวเองเนาะแล้วก็ความสำเร็จที่คุณกำลังทำอยู่ด้วยนะคะทุกคน ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าโลกใบนี้มันโหดร้ายกับคุณจังเลยหรือว่าคุณกำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศเนาะเป็นพนักงานประจำหรือว่าทำงานเป็นข้าราชการแล้วคุณรู้สึกว่าทำดีขนาดไหนเนี่ยเจ้านายก็ไม่เคยเห็นอ่ะไม่เคยคิดจะโปรโมทคุณเลยอ่ะหรือแม้กระทั่งคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์มันขายของยากเย็นเหลือเกินอ่ะวันนี้ค่ะถ้าคุณตอบสามคำถามนี้ได้อ่ะมันอาจจะพลิกชีวิตคุณไปเลยก็ได้นะแต่ว่าขอให้มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าสามคำถามนั้น ที่มันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณได้อะมันคืออะไรนะคะ ข้อแรกค่ะทุกคน วันนี้โค้ชลินซี่อยากถามคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าการเป็นข้าราชการของคุณคุณรู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกอิน กับงานที่คุณทำมากน้อยแค่ไหนคะ คุณหลงรักงานที่ตัวเองทำบ้างไหมนั่นคือข้อแรกค่ะทุกคน คำตอบของทุกคนเป็นไงนะคะอย่าลืมเขียนตอบในช่องแชทนะคะ ข้อที่สองค่ะคุณเคยชื่นชม หรือว่านับในสิ่งที่คุณมีอยู่ในชีวิตในตอนนี้บ้างไหมคะตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้คุณเคยรู้สึกชื่นชมรถที่คุณขับนะว่ามันแม้มันจะเก่าแค่ไหนมันก็ยังขับได้ดีอ่ะ ก็ยังพาคุณไปที่ไหนไหนตอนไหนได้มากมายหรือบ้านที่คุณอยู่แม้มันจะเป็นบ้านหลังเก่าแต่มันก็คุ้มแดดคุ้มฝนให้คุณมากี่ปีแล้วอ่ะคุณเคยรู้สึกชื่นชมสิ่งเหล่านี้ที่คุณมีอยู่ในชีวิตบ้างหรือเปล่า ข้อที่สามค่ะทุกคน และมันก็เป็นข้อสำคัญด้วยเนาะ นอกจากสองข้อแรกแล้วค่ะก็คือคุณเคยบอกรักตัวคุณเองบ้างไหมอ่ะ บอกจากความรู้สึกจากหัวใจจริงๆเนาะไม่ใช่บอกเหมือนกับที่คนบอกว่าเฮ้ยให้บอกรักตัวเองแล้วคุณก็พูดไปแบบงั้นๆน่ะ ถ้าคุณพูดไปแบบงั้นๆนะคะมันก็จะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนาะ แต่ถ้าคุณพูดมาจากความรู้สึกจากหัวใจคุณน่ะคุณจะรู้อะ ว่าข้างในคุณน่ะมันตอบรับคุณด้วย อยากให้ทุกคนค่ะตอบสามคำถามนี้มานะคะแล้วเดี๋ยวโค้ชลินซี่จะมาเฉลยค่ะว่าคำตอบที่ถูกต้องมันควรจะเป็นยังไงแล้วถ้าใครค่ะเขียนคำตอบมาได้ดีค่ะเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ค่ะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดเมนแล้วก็กดแชร์กันออกไปค่ะ